กล้ามเนื้อใบหน้า7ท่าย่อยครับท่าย่อยที่1ท่าเสยผมก็วางนิ้ว3นิ้วบริเวณ กระบอกตาเนาะนะครับ แล้วก็สูดลมหายใจเข้าลึกดันมือขึ้นไปแนบชิดกับหนังศีรษะครับ จนสุดลมหายใจกั้นลมหายใจไว้ ค่อยๆหายใจออกคลาย ท่าย่อยที่2ครับท่าทาแป้งนะครับใช้นิ้วกลางเนาะวางอยู่สันจมูกนะครับ สูดลมหายใจเข้าลึกดันมือขึ้นไป แล้วก็ ปาดแก้มปาดแป้งลงมาแก้มนะครับมาคาง สูดช้าๆสูดลมหายใจกั้นลมหายใจไว้ค่อยๆหายใจออกคลาย ท่าย่อยที่3ท่าย่อยที่3ท่าเช็ดปากนะครับ ใช้มือข้างซ้ายเนาะ แล้วก็นิ้วกลางแตะติ่งหูข้างขวานะครับเช็ดปากโดยการเม้มปาก มาจนสุดติ่งหูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สูดลมหายใจกั้นลมหายใจไว้ค่อยๆหายใจออกคลายจังหวะที่2เปลี่ยนแขนนะครับเปลี่ยนมือเนาะเปลี่ยนข้าง ครับสูดลมหายใจเข้าลึกเช็ดปากเม้มปากไว้ ค่อยหายใจออกคลาย ท่าย่อยที่4ครับท่ากดใต้คางท่าเช็ดคางครับท่าเช็ดคาง ท่าเช็ดคางก็ใช้มือนิ้วกลางแตะถึงหูเหมือนกันนะครับเช็ดไล้ใต้คางมาครับ ไปจนสุดติ่งหูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คลาย จังหวะที่2ครับเปลี่ยนแขนเปลี่ยนข้างนะครับ สูดลมหายใจเข้าลึก เช็ดไล้ใต้คางมาครับ สูดลมหายใจกั้นลมหายใจไว้ค่อยๆหายใจออกคลายนะครับ ท่าย่อยที่5ครับกดใต้คาง กำมือเนาะตำแหน่งที่กดครับก็คือชิดปลาย นะครับมันจะไปกดกับกระดูกอะนะครับ ก็สูดลมหายใจเข้าลึกก้ม ดันขึ้นไป คลายผ่อนครับขยับมือไปครับประมาณกลางๆเนาะ ก้มกด ดันขึ้นไป คลาย ขยับไปนะครับ ก้มกดดันขึ้นไปสูดลมหายใจกั้นลมหายใจไว้ค่อยๆหายใจออกคลาย แล้วก็ถูมาครับสัก 2-3 รอบ ต่อไปครับท่าย่อยที่6ท่าถูหน้าหูและหลังหูนะครับเราก็จะแยก3นิ้วกับ2นิ้วนะครับ ทำแล้วสูดลมหายใจเข้าลึกก็เช็ด ถูไปครับ สูดลมหายใจกั้นลมหายใจไว้ค่อยๆหายใจออกคลาย ท่าย่อยที่7ครับตบท้ายทอยใช้อุ้งมือปิดหูนะครับ ลมหายใจเข้าลึกตบ ค่อยคลาย นี่คือท่านวดบริเวณกล้ามเนื้อใบหน้า7ท่าย่อยครับ ต่อไปท่าที่2ท่าเทพนมเนาะแก้ลมในข้อมือ แก้ลมในข้อมือแก้ลมในลำลึงนะครับ ถ้าเตรียมก็พนมมือไว้นะครับ พร้อมแล้วสูดลมหายใจเข้าลึกซ้ายดันขวาขวาต้านไว้ออกแรงบริเวณข้อมือครับเขม่าท้องขมิบก้น สูดลมหายใจค่อยๆหายใจออกคลายครับ ผ่อนการดันนะครับ จังหวะต่อไปครับ ขวาดันซ้ายซ้ายต้านไว้ครับออกแรงบริเวณข้อมือครับ คลาย นี่คือแก้ลมในข้อมือแก้ลมในลำลึงครับท่าที่3แก้ลมปวดท้องและข้อเท้าแก้ลมปวดศีรษะนะครับ ก็เป็น ท่าชูหัตถ์วาดแขนนะครับ จังหวะที่1ครับท่าเตรียมก่อนประสานมือไว้ที่บริเวณหน้าอกนะครับจังหวะที่1สูดลมหายใจเข้าลึกชูมือขึ้นไปตรงๆครับ แขนแนบชิดกับใบหูครับ สูดลมหายใจกั้นลมหายใจไว้พลิกมือครับ หลังจากนั้นวาดมือไปเยื้องไปทางด้านหลัง คลาย จังหวะต่อไปกด หลัง จังหวะที่1ครับร่องกล้ามเนื้อชิดกระดูกสันหลังครับ กดดันต้านกันไว้ครับ คลายจังหวะที่2มัดกล้ามเนื้อครับ กดดันต้านกันไว้ คลาย ร่องกล้ามเนื้อฝั่งเอวครับ คลายครับทุบๆถูๆ ต่อไปท่าที่4ครับแก้ลมเจ็บศีรษะตามัวแล้วก็แก้เกียรติครับ ท่าเตรียมครับ นี่บิดขี้เกียจไปทางด้านซ้าย ปรับแขนให้ตึงนะครับหน้ามองตรง สูดลมหายใจกั้นลมหายใจไว้ ค่อยๆหายใจออกคลายครับดึงมือกลับมา จังหวะที่2ครับ ข้างขวาครับ บิดขี้เกียจไปทางด้านขวาพยายามปรับแขนให้ตรง ให้ตึงนะครับ สูดลมหายใจกั้นลมหายใจไว้ค่อยๆหายใจออกคลายกลับมา จังหวะที่3ด้านหน้าครับ สูดลมหายใจกั้นลมหายใจไว้ค่อยๆหายใจออกคลายครับผ่อนกลับมา จังหวะที่4ครับด้านบนครับ ปรับแขนแนบชิดกับใบหู สูดลมหายใจค่อยๆหายใจออกคลายครับ พักมือไว้ที่หน้าผากแล้วก็กลิ้งมือลงมาท่าเตรียมครับ ต่อไปท่าที่5ครับ แก้แขนขัดและแก้ขัดแขน ข้างซ้ายแก้มซ้าย มืออ้อมไปจับ ข้อศอกนะครับ พร้อมแล้วสูดลมหายใจเข้าลึก สไลด์มือไป แล้วก็ดึง ยืดกล้ามเนื้อต้นแขนกล้ามเนื้อหัวไหล่ครับ ค่อยๆหายใจออกคลาย จังหวะต่อไปพลิกมือเป็นหลังมือครับ การดึงข้อศอกยังเหมือนเดิม พร้อมแล้วสูดลมหายใจเข้าลึก ดึงแล้วก็ไล่มือไป คลาย ต่อไปสลับครับเปลี่ยนเป็นแขนข้างขวา มือข้างซ้ายอ้อมมาจับแขน จับข้อศอกนะครับ พร้อมแล้วสูดลมหายใจเข้าลึก ดึงสไลด์มือมา คลาย สลับเป็นหลังมือครับข้างขวา ดึงสไลด์มือตามมา คลาย ไปท่าที่6ครับ แก้กร่อนและแก้เข่าขัดนะครับ ท่าเตรียม ก็นิ้วหัวแม่มืออยู่ด้านในครับ4นิ้วประคองอยู่ด้านนอกครับ พร้อมแล้วสูดลมหายใจเข้าลึก แล้วเราก็พับตัว บริเวณเอวครับแล้วค่อยพับหลัง ยืดไปครับนวดตัวเองกลับมาครับหายใจเข้าออกได้หลายๆรอบ ต่อไปท่าที่7ครับ แก้กร่อนและแก้เข่าขัด เดี๋ยวไปท่าที่ยิงธนูในท่านั่งนะครับ พร้อมแล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆครับ ค่อยหายใจออกคลาย สลับขาครับ ยิงธนูปึ๊บ งุ้มปลายเท้า ค่อยหายใจออกคลายหายใจกลับมา ต่อไปท่าที่8ครับแก้ลมในแขน พับขา ด้านขวา ตั้งขาด้านซ้ายครับทำข้างซ้ายก่อนแขนข้างซ้ายยื่นออกไปครับมือขวาใช้นิ้วกลางนะครับล็อกโคนนิ้วทั้ง4นิ้วนะครับ พร้อมแล้วสูดลมหายใจเข้าลึกดันและดึง พอตึงได้ที่กางออกครับ แล้วก็กรีดนิ้วหักนิ้วหักข้อมือครับ หมุนข้อมือ จังหวะที่2เป็นเปลี่ยนข้างครับ นิ้วกลางล็อกโคนนิ้วครับ 4 นิ้วปล่อยอิสระตามปกติ สูดลมหายใจเข้าลึกดันและดึง ตึงได้ที่กางออกครับ ในจังหวะที่เรากลั้นลมหายใจครับ ค่อยๆพับข้อมือหมุนข้อมือ คลายนะครับ ต่อไปท่าที่9ครับ ดำรงกายยุยืน ก็แยกขาออกนะครับ กำกระบองเนาะถือกระบองนะครับ พร้อมแล้วสูดลมหายใจเข้าลึก หย่อนก้นลงไปครับ ได้เท่าที่ได้ ขมวท้องขมิบก้นครับ ค่อยหายใจออกคลายยืดตัว กลับมาครับ ท่าที่10ครับ แก้ไหล่ขาและแก้เข่าขา 4 นิ้วอยู่หน้าขา มือข้างขวาดันสะโพกนะครับ เอาแล้วสไลด์มือลงไปประมาณครึ่งขาแล้วค่อยๆบิดตัวครับ ถ้าลมหายใจไว้ค่อยหายใจออกคลาย สลับเป็นขาข้างขวาครับ มือข้างขวาอยู่หน้าขานะครับมือข้างซ้ายดันสะโพกนะครับ พร้อมแล้วสูดลมหายใจเข้าลึกสไลด์มือลงไปครึ่งขา ครับแล้วค่อยๆบิดตัวครับ
ทำเป๊ะมากเลยได้
ค่อยๆหายใจออกคลาย ต่อไปท่าที่11ครับ แก้โรคในอก ท่าเตรียม อ่ะ ไม่เป็นไร วางมือแขนแนบชิดกับลำตัวนะครับ จังหวะที่1พร้อมแล้วสูดลมหายใจเข้าลึก ยกมือขึ้นไปตรงๆเลยครับ พยายามวางมือไว้เหนือศีรษะเท่าที่วางได้หน้าอกมันจะยืดออกนะครับ ลองปรับแขนให้แขนแนบชิดกับใบหูมากที่สุด สูดลมหายใจกั้นลมหายใจไว้ค่อยๆหายใจออกคลายยกกลับคืนมาท่าเดิมครับ จังหวะต่อไปครับประสานมือไว้ที่หน้าท้อง เพื่อเตรียมทำจังหวะที่2ครับ สูดลมหายใจเข้าลึกๆครับ ดันมือลงไปครับ ยกมือขึ้นไปวางอยู่เหนือศีรษะ สูดลมหายใจกั้นลมหายใจไว้ค่อยๆหายใจออกคลาย พักมือไว้ที่หน้าผากครับ จังหวะต่อไปครับสูดลมหายใจเข้าลึกดันมือลงไปครับ เฉียงไม่เกิน45องศาเชิดปลายคางงุ้มปลายเท้า ค่อยๆหายใจออกคลายครับ ต่อไปท่าที่ 12 ครับ ตะแคงตัวลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นนั่งแล้วก็ลุกขึ้นยืนครับ นี่คือท่าโขน สี่นิ้วอยู่หน้าขา แล้วก็หัวนิ้วแม่มืออยู่ด้านหลังนะครับ ท่าเตรียมจะเป็นท่าย่อไว้นะครับ พร้อมแล้วสูดลมหายใจเข้าลึกครับทำข้างซ้ายก่อนครับ เชิดปลายเท้าขึ้น คลาย ค่อยๆวางครับ สูดลมหายใจเข้าลึกครับ เชิดปลายเท้า คลาย ค่อยๆวางแล้วค่อยๆยืดตัวครับ ท่า 13 แก้ตะโพกสลักเพชรแก้ไหล่ตะโพกขัด เป็นท่านวดตัวเองในท่ายืนนะครับ ก็เหมือนท่านั่งเลยนะครับ ก็คือ นิ้วหัวแม่มืออยู่ด้านในนะครับ แล้วก็สี่นิ้วอยู่ด้านนอกนะครับ พร้อมแล้วก็สูดลมหายใจเข้าลึก ยืดตัว ก้มตัวนวดไปครับ ก็นวดตัวเองกลับมาครับ หายใจเข้าออกได้หลายรอบ นั่นก็นวดไป นวดซ้ายนวดขวานวดหน้านวดหลังนวดไปครับ ไปท่าที่ 4 ครับ 14ขออภัย เป็นท่านอนคว่ำ แก้ลมเลือดในตามัวแก้ลมรัดทั้งตัว พร้อมแล้วสูดลมหายใจเข้าลึก เชิดปลายคางขึ้นมาครับ แล้วก็งุ้มปลายเท้ามา ให้มันเกร็งคอให้มันขึ้นตาครับ ค่อยหายใจออกคลาย ต่อไปท่าที่ 15 ครับ คือท่าเตรียม
ขอโทษนะครับ
มือพับข้างขวาทำข้างซ้ายครับ พร้อมแล้วสูดลมหายใจเข้าลึก มือก็จะอ้อมไปจับครับ บริเวณหลังเท้า ข้อเท้าหลังเท้าไม่เกิน ปลายเท้า ไม่เกินหลังเท้านะครับ
ครับ
แล้วก็เชิดฉีกไป
จับบริเวณหลังเท้าก็ได้นะ
ใช่ ข้อเท้าหลังเท้าได้ครับ แล้วก็คลาย สูดลมหายใจเข้าลึกอ้อมจับยกหัวขึ้น คลาย โอเคครับ ได้ไหม
ครับผม
มีซ่อมท่าไหนไหม
ผมไม่มีครับผมผ่านครับผ่านผ่าน
ครับ